เจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมวันละนิดข้อคิดวันละน้อย ก็มาพบปะกันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะนำเสนอในเรื่อง การทำสมาธิเพื่อสติสัมปชัญญะ มีปัญหาถามว่าจะบำเพ็ญสมาธิภาวนาแบบไหนอย่างไร จึงจะเป็นเหตุให้สติสัมปชัญญะเจริญไพบูลย์ มีพระพุทธดำรัสตรัสไว้ในสมาธิสูตรจตุกนิบาตอังคุตตรนิกายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมรู้แจ้งเวทนาที่กำลังเกิดขึ้น รู้แจ้งเวทนาที่กำลังตั้งอยู่ รู้แจ้งเวทนาที่กำลังดับไป รู้แจ้งสัญญาที่กำลังเกิดขึ้น รู้แจ้งสัญญาที่กำลังตั้งอยู่ รู้แจ้งสัญญาที่กำลังดับไป รู้แจ้งวิตกที่กำลังเกิดขึ้น รู้แจ้งวิตกที่กำลังตั้งอยู่ รู้แจ้งวิตกที่กำลังดับไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมาธิภาวนาอย่างนี้ ที่บุคคลเจริญพัฒนาแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ คำว่าสติสัมปชัญญะก็คือความรู้ทั่ว รู้ตัวมีสติอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าการทำสมาธิเพื่อสติสัมปชัญญะนั้น จะต้องรู้ทุกขณะเวทนาที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไป ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราก็จะได้มีสติสมบูรณ์แบบในทางพระพุทธศาสนา ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้รับฟังรายการธรรมบรรณนิตข้อคิดวันน้อย ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขทุกทิวาราตรีกาลเทอญ